ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเรื่องการใช้ Google Meet ในการจัดประชุมออนไลน์นะคะ Google Meet นะคะเป็นบริการการจัดประชุมวิดีโอด้วยระบบออนไลน์ของ Google เราสามารถเข้าใช้งานได้ฟรีนะคะ เพียงแค่มี Account ของ Gmail แล้วก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เรากดล็อกอินด้วย Gmail นะคะ เอ่อ เหมือนกับตอนที่เราเข้าใช้งานของ Google Calendar เลย หลังจากที่เราเข้าหน้าเว็บตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะเห็น เอ่อ ของคำว่าการจัดประชุมใหม่ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะคะ คือตรงนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของภาษาไทยนะคะ ส่วนใครที่เป็นเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษรูปแบบต่างๆเนี่ยนะคะ จะ detail ต่างๆเนี่ยจะคล้ายกับเวอร์ชันภาษาไทยเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงซ้ายมือปุ่มตรงนี้จะเป็นการประชุมใหม่ในกรณีที่เราต้องการจัดประชุมนะคะ ให้คลิกตรงนี้ ส่วนช่องตรงนี้นะคะ เป็นจะเป็นกรณีที่คนอื่นเนี่ยจัดประชุมแล้วก็ส่งโค้ดหรือลิงก์มาให้เรานะคะ เราก็จะมาใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็เข้าร่วม ตอนนี้นะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่เราจะจัดประชุมเอง ให้เราคลิกตรงนี้เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาสามช่องนี้นะคะ ช่องแรกนะคะ จะเป็นการรับลิงก์การประชุมเพื่อแชร์นะคะ ก็คือการ Copy ลิงก์ของเราเนี่ยไปแชร์ไว้ให้เพื่อน ไม่ว่าจะส่งทาง ไลน์ ทางเฟซนะคะ ต่อมาจะเป็นการเริ่มประชุมทันที แล้วก็อันที่สามนะคะ จะเป็นเราสามารถนัดหมายใน Google Calendar ได้ค่ะ ตอนนี้เราจะกดเริ่มการประชุมทันทีนะคะ พอเรากดเข้ามาตรงเริ่มประชุมนะคะ ตรงนี้สำหรับเวอร์ชันภาษาอังกฤษจะขึ้นคำว่า join now นะคะ นี้เราเวอร์ชันภาษาไทยก็คลิกเข้าร่วมเลย ค่ะ ตรงนี้ก็จะเด้งเป็นลิงก์ที่เราจะแชร์ให้เพื่อน ค่ะ ต่อมาเราอยาก เอ่อ ให้เห็นว่ามีใครตอนนี้อยู่บ้างนะคะ ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มบุคคลเข้าไป เราคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ป้อนอีเมล หรือว่าถ้าเราเคยส่งอีเมลหากันอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะขึ้นแนะนำมาให้เรา ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดประชุมเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือลิงก์ แล้วก็มีไฟล์แนบนะคะ ที่จะกดตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเราต้องการตั้งค่าให้คลิกที่จุดสามจุดตรงนี้ค่ะ มีการตั้งค่าหลายอย่างนะคะ วิดีโอเสียงไมโครโฟน นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ แชร์หน้าจอเพื่อนำเสนอนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกรูปแบบ การแชร์หน้าจอต่างๆ ให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าตอนสมมติว่าตอนนี้การประชุมได้ จบลงแล้ว เราก็สามารถออกจากสนทนาโดยการกดตรงนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานง่ายๆง่ายมากเลยค่ะ สามารถนำไปใช้ได้ ง่ายมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากค่ะ